สวัสดีครับเอ่อชื่อพราหมณ์นะครับเอ่อขณะนี้เรียนอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ เอ่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็คงน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นสองคนที่ พูดได้เลยว่าแตกต่างกันมากครับ คือคุณพ่อนี่จะไปทางหลักการและคุณแม่ก็จะไปทางธรรมนะฮะ แล้วส่วนคุณแม่เนี่ยสอนให้ผมยิ้มครับ เจออะไรเจออะไรที่หนักใจ เจอผู้คนยิ้มไว้ก่อนครับ ซึ่ง หนึ่งเลยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขครับ ถึงแม้ว่าเราจะทุกข์หรือเอ่อถึงแม้ว่าเราจะร้องไห้ยังไงเนี่ยยิ้มไว้ก่อนนะเพราะว่ามันทำยิ้มของเราเนี่ยจะสามารถสู้ความทุกข์ที่อยู่ในใจของเราได้ครับนี่คือสิ่งที่คุณแม่ผมสอนไว้ ส่วนคุณพ่อของผมเนี่ยก็จะได้ตักเตือนในเรื่องของ สิ่งที่ควรและไม่ควรเอ่อสิ่งที่ทำแล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ก็ทำให้ผมได้ดูถึงสองฝั่งของการดำเนินชีวิต แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนมุมมอง ของการที่มีหลักการและเอาทางธรรมมาช่วยในชีวิตของผมด้วยครับ